ลองดูตัวนี้นะครับ คืออุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ตอนที่ ใช้สอนนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ก็คือบางทีนะครับ ตอนสอนเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีชำรุด นะครับชำรุดเสียหายนะครับ เกิดจากการที่เราไม่เข้าใจนะครับ ในเรื่องของระบบไฟบางทีมัน คือต่อผิดนิดเดียวนะครับ ก็อาจจะพังได้นะครับลองดูตัวนี้ นะครับ บวกลบ นะครับ โอเค อันนี้ 5 โวลต์นะครับ นี้บวกลบ โอเคนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ โอเค 3.3 นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่าเราจะ ทดลองกันได้ยังไงนะครับ สมมุตินะครับ ดูตรงนี้ เรามาดูวงจรนะครับ ดูวงจรกัน การทำงานของมอสเฟตนะครับมอสเฟต ถ้าดูจากวงจรนะครับ ดูจากวงจรตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับ เวลาไฟเนี่ยนะครับ ตัวไฟ นะครับ ไฟ V in นะครับ ไฟ V in ก็คือไฟ 19 โวลต์นะครับ 19 โวลต์จากอะแดปเตอร์นะครับ ถูกจ่ายเข้ามานะครับ ถูกจ่ายเข้ามานะครับ พอถูกจ่ายเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ไฟมันก็จะวิ่งผ่านนะครับ มันจะวิ่งผ่านมอสเฟตตัวนี้นะครับ มันจะวิ่งผ่านเข้ามานะครับ แล้วไฟมันจะมารออยู่ที่ตำแหน่ง P2 นะครับ P2 เนี่ยมันจะมีไฟก็คือ 19 โวลต์ นะครับ 19 โวลต์ เพราะฉะนั้นแรงดันไฟ 19 โวลต์เนี่ยนะครับ มันก็จะไหลผ่านตัวนี้นะครับ ไหลผ่าน PR 6 PR 63 เนี่ยนะครับ เข้ามาที่ขาเกต นะครับ ทำให้แรงดันที่ขาเกตเนี่ยนะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ 19 โวลต์ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันมีแรงดันไฟนะครับ ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าเท่ากับไฟที่ จ่ายไบอัสให้กับขาเกตเนี่ยนะครับ ตัว มอสเฟตตัวนี้นะครับ มอสเฟตตัวนี้มันจะไม่ทำงานนะครับ มอสเฟตตัวนี้จะไม่ทำงาน นะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขการทำงานของมอสเฟตนะครับ มอสเฟต P นะครับ มอสเฟต P channel เนี่ยนะครับ เงื่อนไขการทำงานของมันก็คือมันจะต้องมีค่าแรงดันไฟนะครับ แรงดันของ ไฟที่ขาเกตเนี่ยน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าแรงดันไฟขาเข้า นะครับ น้อยกว่าขาเข้านะครับ ขาเกตนะครับ ขา gate จะต้องมีค่าแรงดันไฟน้อยกว่านะครับขาเข้าก็คือขาซอสนะครับ1 2 3เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติแรงดันไฟที่เท่ากันนะครับ19โวลต์19โวลต์เท่ากันเนี่ยนะครับ มอสเฟตตัวนี้มันก็จะไม่ทำงานนะครับมอสเฟตจะไม่ทำงานนะครับถ้าซอสเท่ากับ gate เนี่ยนะครับมอสเฟตจะไม่ทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมอสเฟต ชนิด P เนี่ยนะครับเวลาที่เขาเรียกการ bias ของมอสเฟตชนิด P เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าจ่ายแรงดัน bias ไฟ ที่ขา gate เนี่ยเป็นลบ นะครับเป็นลบ คำว่าเป็นลบหมายถึงยังไงนะครับเป็นลบก็คือแรงดันที่ขา gate เนี่ยมันต้องน้อยกว่านะครับน้อยกว่าขาซอสนะครับเป็นลบก็คืออย่างเช่นนะครับอย่างไฟตรงนี้นะครับมีค่าแรงดัน10โวลต์อย่างเงี้ย นะครับ10โวลต์นะครับ VGS นะครับขา gate เทียบกับขาซอสเนี่ยนะครับมันจะมีค่าแรงดันไฟก็คือเป็นลบ นะครับ VGS อย่างตัวนี้นะครับก็คือ10โวลต์นะครับ10นะครับ10ลบ19นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีค่าแรงดันไฟก็คือที่ขา gate เนี่ยนะครับมีค่าก็คือเป็นลบนะครับเป็นลบ แต่ถ้าเป็น ขานะครับ VGS นะครับคือขา gate เทียบกับขาซอสเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีค่าแรงดันไฟก็คือ19กับ19เนี่ย นะครับแรงดันไฟมันจะเท่ากันนะครับแรงดันไฟจะเท่ากันก็คือ0โวลต์นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าแรงดันไฟตรงนี้มันจะมีค่าเป็นบวกนะครับมีค่าเป็นบวกซึ่ง MOSFET ชนิด P channel เนี่ยนะครับแรงดันไฟที่จะใช้ในการทำงานเนี่ยจะต้องมีค่าเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นขา gate เนี่ยนะครับจะต้องมีค่าแรงดันนะครับแรงดันน้อยกว่า ขาซอสนะครับตัว MOSFET จึงจะสามารถทำงานได้นะครับ MOSFET P channel เนี่ยนะครับสามารถทำงานได้นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูนะครับเรามาทดลองกันดูว่า หลักการตรงทฤษฎีตรงนี้นะครับกับปฏิบัติจริงเนี่ยนะครับมัน เหมือนกันหรือเปล่านะครับเหมือนกันไหมนะครับเรามาดูตรงนี้ นะครับ เราก็มาทดลองกันดูนะครับ คราวนี้นะครับการทดลองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ดูขานะครับ1 2 3นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ แล้วก็ นะครับ เขียน ใหม่ก็ได้นะครับ เรามาออกแบบวงจรแบบง่ายๆนะครับ 1 2 3 1 2 3 นะครับขา4นะครับ 5 6 7 8นะครับ โอเคนะครับตัวนี้เป็น PCH นะครับ MOSFET P Channel นะครับ โอเคนะครับ เราจะออกแบบวงจรอย่างนี้นะครับก็คือมีไฟเข้ามานะครับเหมือนวงจรจริงเลยนะครับก็คือไฟเข้าที่ขา 1 2 3นะครับเพราะฉะนั้น 1 2 3เนี่ยมันขาเดียวกันนะครับเราปล่อยไฟเข้าที่ขาไหนก็ได้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟ V in นะครับส่วนตัวขา4เนี่ยนะครับเราก็จะ เดี๋ยวเราก็จะป้อนไฟเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะป้อนไฟเข้าไปนะครับแล้วเราเดี๋ยวมาดูกันว่าต้องป้อนไฟเท่าไหร่นะครับถึงมอสเฟตจะทำงานนะครับคราวนี้ก็มาดูขา5 6 7 8นะครับ5 6 7 8ก็เป็นขาเดียวกันนะครับคราวนี้เราก็กำหนดนะครับตัวต้านทานนะครับที่เป็นทำหน้าที่กำจัดกระแส ตัวนี้นะครับเราก็ เราจะเอาโหลดมาใส่นะครับ1ตัวเป็นตัวต้านทาน1ตัวนะครับแล้วก็จะใช้เป็น หลอด LED นะครับหลอด LED เปล่งแสง ได้นั่นแหละนะครับก็อีก1หลอดนะครับเพื่อให้เห็นการทำงาน นะครับเพื่อให้เห็นการทำงานที่ชัดเจนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามอสเฟตนำกระแสได้ นะครับกระแสไฟจะต้องผ่านนะครับวิ่งผ่านตัวต้านทาน นะครับแล้วก็จะผ่าน LED นะครับหลอดตัวนี้ก็จะต้องติดนะครับถ้ามอสเฟตนำกระแสแต่ถ้ามอสเฟตไม่นำกระแสนะครับหลอดไฟตัวนี้มันก็ จะดับไปนะครับ อันนี้จะต้องนำกระแสนะครับ อันนี้ก็คือ ไม่นำกระแสนะครับหรือว่าไม่มีกระแสไฟไหลผ่านนั่นแหละนะครับ ถ้ามอสเฟตตัวนี้ทำงานนะครับมอสเฟตทำงานนะครับกระแสไฟสามารถไหลผ่าน LED ได้นะครับ LED จะติด นะครับแต่ถ้ามอสเฟตไม่ทำงานเนี่ยนะครับหลอดไฟมันก็จะดับนะครับเพราะมันไม่มีกระแสไฟวิ่งผ่านมานะครับ โอเคคราวนี้เรามาลองดูนะครับมาลองดูตัวอย่าง